เอาละครับขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับมาพบกับผมเฮียหวดคนเดิมนะครับเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกแล้วกันครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาตีบวกแบบกระจุยกระจายกันเลยทีเดียวนะครับจะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับจะมีตัวอะไรที่ติดบ้างหรือว่าแตกบ้างนะครับ ไปรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับไป มาเจอมาที่ ID แรกเลยดีกว่าครับมีให้ตีบวก2ตัวด้วยกันนะครับก็มีเวนรูนี่นะครับกับตันหมูรูนนะครับแล้วก็ มาริโอกอตเซ่นะครับ บวก6ทั้ง2ตัวเลยนะครับ183ล้านกับ100เท่าไหร่เนี่ยรูนี่138ล้านครับ <laughs> สลับกันซะงั้นตัวเลขครับ งั้นตีรูนี่ก่อนละกันครับ มา ต้องติดสักตัวแหละ เวนรูนี่ ขอให้ติดเถอะนะเปิดหน่อยเปิดสวยๆหน่อยครับ มา ถ้าพร้อมแล้วก็อัปเกรดไปเลยแล้วกัน ไปครับ ไม่ต้องพูดมากติดเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มีอีกตัวหนึ่ง โอ้โห กูก็ไม่ได้ เย็ดเปียก โอเคตัวต่อไปครับ ต้องติดแล้วแหละนะถ้าแตก2ตัวนี้ก็เกินไป <laughs> แต่มันก็มีโอกาสสูงอยู่แล้วครับ <laughs> ไม่เป็นไรจัดไป ก็เซ่ ไอหนุ่มเป้าตุงมา ติดหน่อยนะ โอเค ไปเลยครับ ขอให้ติดเถอะตัวนี้ โอ้ยแตก2ตัวเลย โอ้ ย อะไรกันเนี่ย โอ้โห แน่กูได้บวก1เนี่ยนะ โอ้โหไอดีแรกก็ ไม่สวยงามซะเลยครับโอเค เดี๋ยวเราไปชมไอดีต่อๆไปกันเลยดีกว่าครับ ต้องดีกว่านี้แน่นอนนะโอเคไป มาครับไอดีต่อไปกันเลยดีกว่าครับอย่างรวดเร็วนะ เป็นอิคายกุนโดกันนะครับขึ้นบวก327ล้านเลยทีเดียวนะครับปี15 EC นะใช่ครับปี15 EC ไม่มั่นใจทั้งงานครับ5บวก1อ่ะ โอ้โหงานหนักอีกแล้วครับ5บวก1เนี่ยนะ มา แต้มใช้หรือเปล่าวะน่าจะใช้นะมีพอครับ จำไม่ได้เหมือนกันว่าเขาบอกให้ใช้หรือเปล่านะ <laughs> น่าจะใช่ครับน่าจะใช้นะโอเคครับ5บวก1เท่ากับ6อัปเกรดไปเลย มา ยูคายกุนโดกัน มา เพิ่มความเก่งกาจให้มันหน่อย ถ้าติดบวก6 stat จะเป็น105เลยนะครับก็พอใช้ได้พอสมควรเลย มา กุนโดกัน ติดนะ โอเคไปเลยครับ บูโดกัน โอ้ 5+1 ติดซะอย่างนั้นครับ โอ้ เมื่อกี้5+2 2ตัวแตกรวดเลยนะ5+1 ติดซะอย่างนั้นครับอาจจะเป็นเพราะแต้มช่วยก็เป็นได้ครับ โอเคสวยงามครับ ID ที่2ใช้ได้เลยทีเดียว อย่างนี้ก็จะมีกำลังใจในการตีบวกต่อหน่อยครับ <laughs> เดี๋ยวไปชม ID ต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ไป โอเคครับเรามาที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับเป็นบวก8นะ บวก8กรอบทองมานะครั้งนี้ครับเป็นซาเมอร์นาสีนะครับนัสรีนะ ก็ ตอนนี้นัสรีน่าจะอยู่เซบีย่าใช่ไหมน่าจะใช่นะครับ อ๋อก่อนอื่นเราก็ไปตีล่อก่อนแล้วกันครับตอนแรกมีเยอะกว่านี้ตัวล่อแต่ผมตีแล้วเหลือแค่2ตัวนี้ให้มันสั้นๆแล้วกันมาตีล่อเมสซี่ก่อน ไปเลยครับรวดเร็วหน่อย แตกนะอย่าติด โอเค
Okay.
กลัวติดมากครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นี่ผมตีไปประมาณ3ตัวครับ3ตัว5+1เหมือนกันครับเขาจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะ อุ้ยนี่บวก6 100ล้านเลยเนี่ย มา ก็แตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ3ตัวรวดเหลือ2ตัวนี้สุดท้ายครับ อย่าติดขอร้องอย่าติด โอ
Yes.
้ โอเค ถึงคราวพระเอกเราได้ออกโรงแล้วครับเรียบร้อย มา นาสี นาสีมาแต้มพอด้วยอ่ะ มาบวก8ขอหน่อย ต้องติดแล้วแหละผมตี5ตัวแตกรวดเลยนะ ต้องติดแล้วนะนาสลี่ มา อย่าทะลึ่งแตกล่ะขอร้อง มา <laughs> ดูรูปมันซะก่อนยิ้มกุ้มกริ่มนะ โอเค ยิ้มอย่างนี้นี่ต้องติดแล้วแหละมาครับ อีกสัก2ทีแล้วกันมา1 2ครับไป สวยงาม ตามท้องเรื่อง โอ้โหยังจะเตะอีกขนาดตีล่อขนาดนี้แล้วนะ โอ้ยโอ้ยใจร้ายจริงๆครับ ใจร้ายสุดๆเลยอะ โอ้ได้บวก1โอ้ยจะบ้า โอ้ <laughs> มาครับ เรายังมีโอกาสได้แก้ตัวอีกครั้งนะครับ กับการบวก8นะครับ แพงกว่าเดิมซะด้วยนะครับ สำหรับตัวสุดท้ายครับในคลิปนี้เลยแล้วกันครับ เป็นอัลเบโต จิราดิโนนะครับ น่าใช่นะ น่าใช่อัลเบโตนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ชื่อต้น ไม่มั่นใจเหมือนกัน ถ้าเกิดเรียกผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ต้องใส่ใจขนาดนั้น เพราะว่าเราต้องตีมันให้ติดเท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับ ดูครับ ชื่อผู้จัดการทีมเขาก็เปลี่ยนเป็น <laughs> ชื่อนักเตะตัวนี้เลยนะ แปลว่าเขาต้องเอาให้ติดตัวนี้แน่นอนครับ เดี๋ยวเอาเป็นโกดีกว่านะ เรียกเคล็ดสักหน่อยครับ มา เอาเป็นโกดีกว่าครับ มันต้องใช้เคล็ดขึ้นหน่อย เคล็ดขัดยอกครับ ว้าว อ๋อ มา เอาตัวบวก7เป็นโกดีกว่าครับ โอเค เคล็ดของเราเรียบร้อยครับ จิราดิโน่ บวก8ก็ต้องชน8ทีไป ไม่เอาดีกว่า เอา9ทีดีกว่าครับ สเต็ปใหม่ผมนะ เพื่อว่ามันจะได้แบบ กระตุ้นในการแบบชน9ทีเหมือนแบบถ้าเกิดติดบวก8นี่ต่อบวก9ได้อย่างนี้ดีกว่าครับ เป็นการกระตุ้นมันนะ <laughs> ตรรกะไหนคิดวะ มา มีแต้มด้วยครับ ลุยกันเลยแล้วกัน9ที นับไปพร้อมๆกันครับ สำหรับตัวสุดท้ายนี้ อัลเบโต จิราดิโน่ครับ มา ชนครั้งที่1ครับ ชนครั้งที่2ครับ ชนกันครั้งที่3ครับ ประกันอยู่ไหน ชนกันเยอะแล้ว <laughs> ไม่เกี่ยว ชนกันครั้งที่4ครับ ชนกันครั้งที่5ชนกันครั้งที่6ครั้งที่7ครั้งที่8และครั้งสุดท้ายเลย มา ครั้งที่9แล้วครับ มา จิราดิโน่ โอ้โห โอ้โห แน่นอน โอ้ย อีกแล้ว ทำไมมันช่างโหดร้ายเหลือเกินสำหรับโลกนี้ โลกนี้มันโหดร้ายเกินไปครับ คลิปนี้ก็ตีบวกติดตัวเดียวอีกแล้วครับ โอ้โห ฟอร์มนี่แม่ง โอ้ ไม่อยากจะพูดถึงเลย โอเค แล้วไหนเรามาลองกู้นักเตะให้เขาได้บวก7กันดีกว่าครับ มา เฮ้ย ไปอีก โอ้โห เพื่อน ทำไมทำกันอย่างนี้ครับ ฟีฟ่าออนไลน์3 GM ทำไมโหดร้ายอย่างนี้เล่า โอ้โห อย่างนี้นี่ อายครับ ฝีมืออย่างนี้ อาย <laughs> อายหนักมากด้วยครับ โอเคครับ ก็หมดแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ตีบวกไปแล้วทุกตัวก็ประมาณ 5 ตัวใช่ไหม ติดแค่ตัวเดียวนะครับ ก็ตีเป็น 20% ในการตีบวก โอ้โห แม่ง สามีตีบวก8ให้ตีทั้ง2ตัวนะครับถึงไม่ติดสักตัวเนี่ย น่าเสียดายน่าเสียดายมากครับอดรอเลยอะ โอเคครับก็ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ดูกันจนมาถึงตอนนี้นะขอบคุณมากครับก็ยังไงถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย จะร้องไห้